ายให้ด้วยใช่ไหม
ใหญ่
โอ้ ไม่เลือกเพื่อนแล้วนะ
เลย
ด่านอะไรอีกเนี่ย
ได้ใจใจดาว
ด่านนี้มันโหดไหม อุ้ยทำไมแม่ไม่เลือกเจ้าหญิงมีเขา อุ้ยดูดิเนี่ยพี่ลิงของเรา อ๋อใช่ใช่ อุ้ยดูท่าทางไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกนะ ข้าว่านะ โอ้ยเตยเร็วเพื่อนเรา เพื่อนเรามาช่วยเร็ว เสียงมันดังไปนิดนึงนะว่าไหม เอาเสียงลงนิดนึง กระตุกด้วยทั้งเบาทั้งกระตุกด้วย เพื่อนเรา เพื่อนเราต้องเอาไม่มีพายุเหรอคะ
ก็ไม่ลืมเลยอยาก
แม่ชอบพายุมากกว่า งั้นเราก็ต้องเอาอย่างนี้เพราะมันมาเป็นกระจุกเราต้องเอาไฟประไลการไฟมัน ตูม ทำอะไรมันไม่ได้เลยนะเนี่ย ทำได้ไหมแบบนี้
จนได้ตัวจอยเลย
แล้วมันมีไอ้นี่อีกไหมอะ อะไรนะ
ตอนได้มองเล่น เองก็เป็น
เป็นอะไรกระตุกเหรอ
กับ
พายุมันอะไร ยังไงมาแล้วพวกนี้มันต้องเจอขีปนายุอุดไม่ใช่ยุ ตึงตึง โอ้ย วิอันนี้พักพวกเราเหรอ มาจากไหนอะ วินโมตัวนี้มันมาจากไหนอะตัวขาวๆเนี่ย
ก็ เริ่มไปยานเรา
เหรอ อุ้ยเจ้าพวกนี้มันเยอะจังเลยนะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวมันจะมีบอสอีกไหมพี่โม
ไม่
งั้นต้องใช้ใช้อันนี้ นี่ เอา Ranger เรา Ranger ต้องสู้เขานะจ๊ะ โอ้ยตายแล้วเจ้า จะสู้เขาได้ไหมล่ะเนี่ยพวกเรา Ranger ทั้งร้อยเลย
รู้ได้
ไม่พี่โมแล้วไอ้ตัวนี้มันคืออะไรอะครับ เนี่ย
ลองก่อน
เปลี่ยนทีม Ranger เอ้ย ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มั้ง จะเปลี่ยนทำไมล่ะ นี่นี่ โอ้ยกระตุกน่าเบื่อ
ไม่ไล่ จะจบได้
ยังไง อ๋อตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนทีมเรนเจอร์หรอก นี่มันเปลี่ยนทีมเรนเจอร์ได้ด้วยนะ อุ้ยทำไมมันออกมาเยอะแยะจังงี้ ตัวนี้เราใช้ไปหมดหรือยัง เรายังไม่ได้ใช้ไฟประรายการอ๋อใช้ไปแล้ว เออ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 อุ้ยแล้วเราจะแพ้ไหมเนี่ย ยิงเลยเพื่อนฝูง ยิงมันปืม เอาพี่โมแต่มันมาเยอะมากเลยนะ เหมือนเราจะแพ้เลยอะ อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วโอ้ยไม่จริงนะโอ้ยไม่จริง พวกเราจะแพ้แล้วหรือนี่เห็นไหมไม่รู้เลยอุ้ยตายแล้วตัวเดียวอุ้ยนี่การเล่นครั้งแรกเลยนะที่แพ้เนี่ย
เลย
อืม พี่โมทำไมไม่เตือนคุณแม่ โอ้ยตายแล
เลย้อย่างกองทัพได้
ว
ออก
เล่นต่อฟรีถ้าดูวิดีโอใช่ไหมถ้าเรายกเลิกอ่ะ
ยาว
อ่ะยกเลิกอ่ะ
เลย
วาย stage เกมล้มเหลว อัปเกรดคืออะไรลูก อัปเกรดมันคืออะไร
ลาว
อุ้ยต้องซื้ออ่ะ แล้วเรามีเงินเหรอ
ไม่ได้กังบอล
เนี่ยเหรอเงินเราเหรอแล้วเราจะอัปเกรดไหมอ่ะเพิ่มขีดแร่ธาตุสูงสุด่
ไม
ไม่อัพเหรอ
ไม่
อืมออกนะ แค่นี้เราก็จะชนะอยู่แล้ว ใช่ไหมพี่โม ขอลองอีกทีนึงนะ
ได้ดีมัวออก
อะไร อันนี้ใช่ไหม แล้วก็
ไปโย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรเออใช่ข้าต้องเอาพายุ นี่ไงแล้วก็ทีนี้เราก็ต้องเลือกเพื่อนสนิทที่เก่งๆหน่อยเมื่อกี้เราเลือกใครมา ทำข้าแพ้เสียได้เปลี่ยนทีมมั่ง เอาบราวไป ฮ่าฮ่าฮ่าขำทำไมล่ะพี่โม ทีนี้เรารู้แล้วว่าพวกนั้นมันแข็งแกร่งมากเลยนะ เราต้องเตรียมตัวรับมือมันดีๆนะจ๊ะ นี่มันมีท่ออะไรกัน พวกเราต้องสู้มัน เอาเพื่อนเรามาเลยดีกว่าให้เพื่อนเราจัดการเลย
เรียนเราอยู่ไหน
เออไปไหนแล้วล่ะเพื่อนเราเฮ้ย อะไรของมันเนี่ย มันมาหรือยังเมื่อกี้มันมาแล้ว
อยาก
มันมาแล้วแล้วมันก็ไปแล้วโอ้โหเพื่อนเรา ทำตัวน่าเกลียดมากๆเลย เอ้ยจริงๆนะนะโมไอ้บาวเมื่อกี้มันมาแล้วแล้วมันก็ไปแล้วอะ เฮ้ยอย่างนี้เราก็แพ้อีกอะสิ
แต่ไม่ ได้ ไปอย่าง
เออใช่มันไม่ช่วยอะไรเราเลย มันมาทำอะไรเนี่ย นี่แน่ไฟถล่มมันต้องรีบถล่มมันตั้งแต่เนิ่นนี่แน่ นี่
ไม่ ไปอย่างแล้ว
นี่แน่ เอาเลยพวกเรา ต้องจัดการมันตั้งแต่ตรงนี้เลย โมเดี๋ยวแม่ต้องไปซื้อน้ำเกลือนะเนี่ย
ก็
ซื้อให้เลยนะน้ำเกลือสวนจมูก เอาเดี๋ยวน้องค่ะยิงมัน นี่แน่
ไปอย่างเราอยู่ไหน
นี่เหลือแล้ว นี่แน่เอาคุณเซลลี่ไปกินเอาขีปนาวุธยังไม่เสร็จ อย่างนี้มันยังไม่เสร็จใช่ปะ คุณเซลลี่คุณเซลลี่
ได้ ไปอย่างเรา
ผลิตระเบิดออกมาสิจ้าคุณเซลลี
จะ มา
่
ทำไม
คุณเซลลี่ เอาไปเลยยิงให้หน่อยตูม ไม่เห็นมีผลอะไรเลยระเบิดคุณเซลลี่
โอ้ย
นี่ค่ะค่ะค่ะ
ไปไปอย่างเรา ไม่ไม่ ไปโยเลย
ใช่
เมื่อว่าลองอีกตาหนึ่ง
มันอาจจะชนะก็ได้ อันนี้เห็นไหมมันยังไม่ได้ลุกมาหาเรา เรายังไม่แพ้หรอก อุ๊ยอุ๊ยตายแล้วมันเริ่มบุกแล้ว อุ๊ยมันกิ้งมาอีกแล้ว เพื่อนค่ะแม่แอนว่าเราต้องเอาสตอมไว้ใช้ตอนนี้นะถ้าเล่นอีกทีหนึ่งว่าไหม
วัว
อุ๊ยตายแล้ว อุ๊ยมันร้ายกาจกันมากเลยดูยิงมัน แม่แอนว่าระเบิดนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะน้องโมว่าไหม
วัว
เนี่ยตายอีกแล้ว โอ้ my god เจ้าหญิงของข้า หญิงตายโอ้ยโดนเฮ้ยเหมือนเหมือนแบบว่าถล่มถล่มเราง่ายมากเลยอะ
ได้
ทำไมอย่างนี้ล่ะพี่โม
ทำไม แบบ
อัปเดตแล้วเลยอย่างนี้ เออ พอไป อัปเกรดแล้วดูซิมันจะเป็นยังไง อัปเกรด
อืม
ก็ใช้แบบนี้ แล้วทีนี้ เรามาลองใช้พวกนี้ดูมั้งไหม ทำไมมันดูไม่เก่งเลยล่ะ ไอทีมพวกเนี้ย เอาไหมโมเรามาลองใช้ตัวนี้ดูไหม
อืม
หรือว่าหนัก หนักกว่าเดิมอีก
แบบเดียวก็ตาย
โบนี่เนาะ ขนนกวิเศษไม่เพียงพอไปที่ร้านค้า ขนนกวิเศษมีไม่พอด้วย อ๋อ อันนี้ก็แล้วกันเนาะ เอาไม่พออีก ทำไมล่ะเจ้าขนนกวิเศษ ซื้อมาทำไมหรอพี่โม
ตาย
ซื้อมาทำอะไรเหรอโม
อ่า
อะไร ขนนกวิเศษมีไม่พอ แปลว่าอะไร อะไร
ไปไกล
ปิดคลิปก่อนนะ โอเค ไปตั้งหลักก่อน ครับผม